สวัสดีค่ะ หมายเลข1การเอื้อเฟื้อกลาง น้องการปูค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 2 อิงชนิสาปัญญาทรัพย์ ขณะนี้น้องอิงกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะศิลปศาสตร์สาขาการจัดการโรงแรมปี 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข3อ่อนน้อม อ่อนจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องหนำเลียบค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 4 เจนนี่จิดาภา ตอนนี้น้องเจนนี่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เอกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 5 ชัชดาพรจันทร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนบริหารธุรกิจ จังหวัดระยองค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 6 โสภิตาโคตระกูลค่ะ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวเปิดฟาร์มสุนัขค่ะ และกำลังจะศึกษาต่อในคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เป็นสาวเมืองน่านเจ้า
สวัสดีค่ะ หมายเลข 7 ซินดี้ ทิราโซนา อากิเลล่า ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ Airline Business Management ภาคอินเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแบมผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 วชิราพรพนิชพิมพ์ ตอนนี้กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เอกอาหารและโภชนาการ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 น้องบูศิลปภาบุญสงค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ 24 ปี จบการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีค่ะ จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตและปัจจุบันนะคะกำลังรอศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมายเลข 10 นิติชาสักมนคำน้องแฮม อายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่นเรศวร University International College Tourism Management ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ หมายเลข 11 น้องเข็มณัฐนิชาชัยวงศ์อายุ 23 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขานิเทศศาสตร์แขนงการประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 12 ธันนราพรอัครเดชโภคิน หรือเรียกสั้นๆว่าน้องอ้นก็ได้ค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาควิชาการออกแบบและธุรกิจแฟชั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 14 13 ค่ะ นิติการเศรษฐชยานันท์ ปัจจุบันอายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่ดุสิตธานีคอลเลจ คณะอุตสาหกรรมการบริการ สาขา Hotel and Resort Management Thank you. สวัสดีค่ะ หมายเลข 14 ค่ะ น้องเพชร โยสิตา สิริวัฒนานุกูล กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยธุรกิจ คณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาควิชาศิลปะและการแสดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 15 น้องต้อมดันุสราเขื่อนแก้ว กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 ชีวินชาวไทย ปัจจุบันอายุ 25 ปี สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี เอกการท่องเที่ยววิชาโทภาษาอังกฤษ เกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะฝากเชียร์คนอีสานคนนี้น้ำเดินตาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 17 น้องแพรปุณณดาอธิคเดชากรค่ะ ปัจจุบันนะคะ น้องแพรกำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยี ธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 18 ค่ะ แพรวามหาสกุล สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจังหวัดสุรินทร์ คณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 19 จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ ขณะนี้ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานต้อนรับที่โรงแรมเดอะทราเวลเลอร์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 20 น้องป๊อกทักษิณานันท์ภูลสวัสดิ์ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 21 อภิสดาเจริญสุข น้องเจนค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปีที่ 2 คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ฝันที่ตั้งใจคือการใฝ่ฝันค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 22 น้องไฟเซอร์ค่ะ นิรนาดีแสนเทพ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะวิทยาการจัดการชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 23 ฟ้ารุ่งณัฐิการุ่งโรจน์ปัจจุบันจบการศึกษาจากวิทยาลัยภักดีพาณิชยการและเทคโนโลยีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 24 ดาต้าปริดาสุวรรณโชติ ขณะนี้กำลังประกอบธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนวัตกรรมการสื่อสาร การกระจายเสียงและแพร่ภาพมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 25 ตรีทิพย์พิภาทิพย์ประภาดา ปัจจุบันเป็นแดนเซอร์อาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 26 ไฮนิชาภาเมธาวรังกุล จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 27 สมิตานันท์สวนพิลม น้องใบข้าว ตอนนี้อายุ 20 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยม.รังสิต คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการแสดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หมายเลข 28 ธิดาบรรจงทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องโป้งค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สาขาวิชานาฏศิลป์การละคร ระดับชั้นปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 29 กมลณภัทรศรีชวินโชค จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 30 นะคะ นางสาวอารยาเจนสมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข31น้องจูนบัณฑิตเลิศไตรรัตน์ขอบคุณเวทีทิฟฟานี่ที่มอบฝันก้าวแรกให้กับน้องจูน มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้ถึงฝันที่สวยงาม จูนสัญญาค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันเชียร์น้องจูนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข32 น้องบุ้งกี่รุ่งทิพย์อินทาพรมปัจจุบันสำเร็จการศึกษาจากคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาควิชาศิลปะไทยค่ะ อนาคตใฝ่ฝันอยากมีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นุกนิกหิรัญธนาเที่ยงแก้ว ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามชั้นปีที่ 5 คณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 34 ชิชากรพิทยเดชา น้องปาล์มค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 35 กัญญารัตน์ชัยพงศ์ปัจจุบันอายุ 20 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะสื่อสารมวลชน สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปณิสราสุภงคุรุตอายุ 23 ปี จากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วณชวันเกียรติมณี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีค่ะ ฝันให้ไกลถึงดวงจันทร์ถึงพลาดพลั้งก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 38 นิสาเกตระหงษ์น้องเนยค่ะ ซึ่งสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาขาแฟชั่นและเทคโนโลยีเสื้อผ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข39ขวัญข้าววรสกุล น้องขวัญค่ะ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเนชั่นจังหวัดลำปางค่ะ และกำลังจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 40 น้องอาร์มทัศนันกังแฮนะคะ ปัจจุบันน้องอาร์มกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 41 น้องเต้ยค่ะ พันวรัตน์โตชัยภูมิครุศาสตร์ คณิตศาสตร์ ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
หมายเลข 42 คุณปราทัศน์คูนีเบกิน นิวเจอร์ซีย์ USA
สวัสดีค่ะ ลินลพัฒน์คุณทวีเลิศค่ะ จบการศึกษาจากสถาปัตยกรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ค่ะ ขณะนี้ศึกษาอยู่ที่นิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 44 น้องอ้นค่ะ ดารินเฉิดพิไล ปัจจุบันค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะการบัญชีและการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออยปนัสยาสามคุ้มพิมพ์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 46 ธนิสรอัญชื่น น้ำปั่นค่ะ อายุ 24 ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ สาขาบัญชีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ และกำลังเก็บชั่วโมงเพื่อเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะ ธันรวี กิจประพัฒน์กุล อายุ 25 ปี น้องแตงกวา ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 4 คณะสื่อสารมวลชน สาขาสื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ อยากรู้ต้องศึกษา อยากประสบความสำเร็จต้องลงทุน Never try never know
สวัสดีค่ะ หมายเลข 48 ปุณิกาหลวงนรินทร์น้องท็อฟฟี่ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร สาขาการบัญชีชั้นปีที่ 4 จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 49 น้องดา มัทนาวีวงศ์เจริญกุล ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
หมายเลข 50 วรินทร์พัฒน์บุญฤทธิ์น้องลูกหมูค่ะเภสัชศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งเภสัชกรของโรงพยาบาลบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นผู้หัวหน้าโครงการการดูแลภาวะทุพโภชนาการในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมหลังจากการได้รับยาเคมีบำบัดของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาการสื่อสารตรา Brand Communication มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ขณะนี้นะคะทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 52 พิกกี้ สุภักษรสิริกัญญา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ เอกการประชาสัมพันธ์ค่ะ สวย น่ารัก สดใส ไลฟ์สไตล์ Season of Dream ค่ะ
หมายเลข 53 บิวตี้ กนิษนันท์เทวาพร มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 54 อ้ำวรัตยาราชคม อายุ 22 ปี จบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 55 น้องมิก รัชยานพการุณ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สาขานาฏศิลป์ไทย เอกโขนพระค่ะ ครั้งหนึ่งน้องมิกเคยมีความภาคภูมิใจนะคะ เคยตามเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย งานครบรอบ 120 ปีพระสังฆราช ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 56 ค่ะ รถเบนซ์ คาริตา สุนทรานันท์ค่ะ อายุ 21 ปีนะคะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์หลักสูตรภาษาอังกฤษค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 57 บอมเบย์ ขวัญดาว เกียรติกำจร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ โสรยาวิทยาเดชา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ปัจจุบันประกอบอาชีพผู้ช่วยดีไซเนอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 59 น้องเปรี้ยวหวานประพันธิพาสิริโอภาสกุลจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ โ
โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์ The Best of Team The Best is Tiffany Universe ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 60 สุพิชยา สมิตานันท์วิศวกร Product Design ตำแหน่ง Assistant Manager บริษัทไทยนิปปอนเซกิแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 61 น้องเอลชดาพรสอนสุรัตน์อายุ 19 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต สาขาวิชาธุรกิจการโรงแรมค่ะ
When it's my turn, would I love, love to explore that shore up above, out of the sea? Wish I could be part of that world. หมายเลข 62 นะคะ ไทยพลอยพัชระ แอเรียล เป็นนางเงือกที่มีความฝันอยากจะเป็นมนุษย์ บอมเบย์เองก็มีความฝันที่อยากจะเป็นมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 63 น้องมุ้ยพีรยาพุ่มคง ปัจจุบันกำลังศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร สาขาวิชาการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ริลิน ลิรินทิชา ภูมาจากมหาวิทยาลัยรังสิต คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 65 โจ้จิรัชยา สิริมงคลนาวิก จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกออกแบบแฟชั่น ขณะนี้เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่แบรนด์ไอคอนิกค่ะ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้สาวงามทั้ง 66 คนด้วยค่ะ แม้ถือว่าเป็น